พี่น้องชาวราศีกันย์ครับ ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีเส้นทางของ Emperor เส้นทางของจักรพรรดิที่มีความยิ่งใหญ่ มีความสมบูรณ์ มีความมั่นคง มีความร่ำรวย อยู่ในตำแหน่งของการเงิน นั่นคือโอกาสที่ท่านจะพลิกสถานการณ์ พลิกเรื่องราวที่ไม่ดี พลิกวิกฤต เป็นโอกาสทอง ชนิดว่ามาแรงมารวยมาดีมากนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไร มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับ คลิปนี้ เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีกันย์ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรน่าสนใจหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังนะครับ ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค และแนวทางการแก้ไขนะครับ ก็เป็นการบอกเล่าสู่กันฟังในแนวทางพยากรณ์กว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ ก็อาจจะผิดพลาด ไปจากชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับ ก็ฝากกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย สำหรับชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกันย์ก็มาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกันย์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและการแก้ไขสิ่งดีๆ มีมากน้อยขนาดไหนอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานการดำเนินชีวิต รูปแบบ มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรต้องระวังบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Fool นะครับ The Fool คือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางงานจ็อบงานฟรีแลนซ์การย้ายงานการได้รับโอกาสใหม่ๆขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัยของแต่ละคนนะครับบางคนก็ชอบงานอิสระไม่ชอบอะไรที่จำเจซ้ำซ้ำซากไม่ชอบอยู่กับที่นานๆท่านก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางมีการย้ายงานมีการปิดจ็อบงานนี้แล้วก็มีโอกาสได้รับงานใหม่ด้วยนะครับจะมีความเคลื่อนไหวในช่วงนี้มากเป็นพิเศษนะครับรวมทั้งด้านกิจกรรมอื่นๆก็จะเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับกิจกรรมการเดินทางการพักผ่อนท่องเที่ยว งานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการแสดงศิลปะมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับก็มีโอกาสพบเจอคนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ต้องระวังนะครับเราจะมาดูกันเป็นเรื่องๆไปว่าดีอย่างไรมีอะไรต้องระวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของ ปัญหานะครับสำหรับรูปแบบการดำเนินชีวิต เชื่อมโยงกับเรื่องของการงานด้วยนะครับมีปัญหาสุขภาพ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาดูมาฟังคลิปนี้นะครับ สนุกได้สุขได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับต้องดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะครับหรือไม่ก็ดูแลเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าสิบดาบคือปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนกับว่าเราเจออะไรหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงนี้ที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของความยุ่งยากลำบากใจสุขภาพต้องเข้าโรงพยาบาลต้องพบหมอเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับก็อยากจะบอกว่าไม่เจอนั่นแหละที่ ดีที่สุดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตนะครับเป็นเรื่องของการรอคอยอัศวิน อัศวิน ถ้วยนะครับมาเรียนรู้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการรองานการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตรูปแบบของชีวิตนะครับบางทีก็อาจจะเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับเป็นช่วงเวลาของการที่ท่านจะได้เรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อเข้าใจอะไรมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สองทีนี้เรื่องของการเงิน เส้นทางการเงินชาวราศีกันย์มีอะไรน่าสนใจน่าจับตามองนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือประเด็นของรายจ่ายนะครับ ช่วงเดือนตุลาคมรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะมีการรู้ตัวล่วงหน้าหรือไม่หรืออาจจะจำเป็นก็จู่ๆต้องใช้เงินแบบปุบปับกระทันหันด้วยก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางเกี่ยวกับการเงินในช่วงต้นต้นเดือนนะครับก็ต้องระวังวางแผนดีๆค่าใช้จ่ายอะไรดูแลอย่างไรนะครับคือไม่ประมาทในการใช้จ่ายนะครับเพื่อป้องกันเหตุที่เราไม่คาดคิดว่าจะต้องใช้เงินจำนวนมากๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นแปดถ้วยนะครับเขาเรียกว่าทุกปัญหามีทางออกนะครับโดยเฉพาะปัญหาของการเงินนะครับท่านที่เจอความยุ่งยากเจอความลำบากใจเจออุปสรรคเจอการเงินฝืดเคือง มีภาระนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับแปดถ้วยก็คือแนวทางนะครับ แนวทางในการที่ท่านจะคลี่คลายปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเงินได้นะครับ มีทางออก มีเงินเข้า รับเงินจำนวนมาก ใช้จ่ายได้คล่องมือ แก้ไขปัญหาของการเงินได้ และก็เพิ่มด้วยคำว่าโอกาสใหม่ๆตามมานะครับ เกี่ยวกับการเงินนะครับ และแปดถ้วยยังเชื่อมโยงไปถึงด้านอื่นๆที่มีอุปสรรคที่มีปัญหาด้วยเหมือนกันครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับ ชาวราศีกันย์เป็น Emperor นะครับ Emperor คือดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มีการเงินมาเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ท่านจะมีเงินเข้ารัวๆ รับทรัพย์จำนวนมาก รับแบบมีที่มาที่ไป ไม่ใช่ว่ารับแบบฟลุกๆ รับแบบชัดเจน มีความร่ำรวย มีอนาคตที่มั่นคงขึ้นมาด้วยนะครับ นั่นคือรูปแบบของความมั่งคั่งรวยอย่างมั่นคง และเชื่อมโยงไปถึงการงาน ตำแหน่งงานใหญ่โตขึ้น เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้น ได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องประเด็นความรักนะครับ ท่านที่กำลังรอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติ อยู่ห่างไกลกันมานานนะครับ ตุลาคมเป็นเดือนของคนที่มีโอกาสสมหวังด้วยนะครับ ก็มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย มีความสุข มีความพอใจในวิถีชีวิตครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามแล้วทีนี้ เรื่องความรักเป็นอย่างไรนะครับ จริงหรือไม่ว่ากำลังรอคนรักอยู่จะสมหวัง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือรูปแบบของความรักที่อาจจะดูเหมือนว่ายังไม่แค่แน่ยังไม่แค่แน่นอนนะครับ อาจจะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อยู่บ้าง หรือไม่ก็กำลังพิจารณา เลือก มอง เปลี่ยนแปลง หรือว่าตัดสินใจเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับ ไม่ว่าตัวท่านตัดสินใจหรือว่าใครบางคนที่เชื่อมโยงกับความรักกับเรากำลังตัดสินใจกำลังเลือกก็มีส่วนที่จะส่งผลในวงจรชีวิตของท่านได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบความรักในช่วงเดือนนี้ก็ต้องรอนะครับ ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าบางทีก็อาจจะคาดหวังตั้งใจนะครับ อาจจะมาช้ามาไม่ทันใจมาแบบทำให้เรารู้สึกว่าผิดหวังอะไรเหล่านี้นะครับ คือรอแล้วมาช้าไม่ทันใจก็เกิดกลายเป็นความทุกข์ได้เหมือนกันนะครับ นี้รูปแบบของความรักอาจจะยังเริ่มต้นด้วยคำว่ารอเรียนรู้พัฒนาการนะครับ แล้วก็ใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักนะครับ เป็นเก้าถ้วยอ่าเก้าไม้เท้านะครับไม่เก้าถ้วยแล้วนะครับนี่เก้าไม้เท้างานเยอะขึ้นนะครับ ในรูปแบบของความรักด้วยเชื่อมโยงมาถึงคนรัก อาจจะไม่มีเวลาที่จะดูแลซึ่งกันและกันในเดือนตุลาคมนี้นะครับงานหลวงงานราษฎร์งานใหม่งานเก่าเข้ามาตลอดนะครับเวลาก็น้อยลงไปบ้างนะครับก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็น Judgment นะครับอันนี้เรื่องเข้า เข้ามาจุดที่ดีแล้วนะครับว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับความรักมาด้วยนะครับสำหรับท่านที่รอคนรักนะครับรอความรักรอใครที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับโอกาสมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีคำว่าปุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบุญกุศลส่งให้ได้พบคนที่ดีคนที่ใช่คนที่พร้อมจะอยู่ด้วยกันต่อไปนะครับนี่คือโอกาสของความรักนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอคนรักให้คนรักกลับคืนมารอการแก้ไขปัญหารอคลี่คลายปัญหารอปรับความเข้าใจกันท่านมีโอกาสนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่ คือเรื่องของอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับชาวราศีกันย์นะครับจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น หนึ่งดาบนะครับหนึ่งดาบคือพลังนะครับพลังด้านที่เป็น ประสบการณ์ด้วยเป็นพลังของสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถการตัดสินใจนะครับก็จะมีช่วงเวลาที่ท่านจะต้องใช้พลังทางด้านนี้เข้ามาด้วยรูปแบบการแก้ไขปัญหารูปแบบการดำเนินชีวิตการตัดสินใจแล้วก็สำคัญคือเป้าหมาย นะครับท่านต้องพร้อมที่จะรับมือพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแบบมั่นใจมั่นคงและก็มีโอกาสแล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของแนวทางนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเป็นแปดไม้เท้า แปดไม้เท้าคือ การเพิ่มโอกาสนะครับเพิ่มโอกาสในเรื่องของการงานนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะขยายงานไม่ว่างานหลักทำอยู่แล้วก็ทำอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาด้วยวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องหยุดเพราะว่ามีงานเข้ามีงานทำนะครับรวมทั้งงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลอสังหาริมทรัพย์การซื้อมาขายไปการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้นะครับโดดเด่นเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับรวมทั้งโอกาสที่เป็นด้านบวกสุดๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่ดินนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์ครับแนวทางชีวิตนะครับเป็น แปดเหรียญนะครับนี่ก็ที่มาของเงินอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับว่างานจ็อบก็ไม่เลวนะครับงานฟรีแลนซ์งานทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลก็จะเป็นที่มาของการเงินอีกทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเงินจึงมีมากเงินเข้าหลายทางนะครับงานที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวความสามารถเฉพาะทางก็เด่นด้วยได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องได้ทั้งความสำเร็จได้ทั้งชื่อเสียงในการสร้างอาชีพต่างๆนะครับรวมทั้งอาชีพเสริมด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเป็น อัศวินไม้เท้านะครับนี่ก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับมีตำแหน่งนะครับมีการเดินทางด้วยอาจจะเดินทางไปรับงานใหม่รับตำแหน่งใหม่สำหรับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังคนที่มีไฟแรงนะครับพร้อมที่จะเดินหน้าเผชิญหน้าแก้ไขปัญหาและก็มุ่งมั่นท่านจะได้รับโอกาสมีตำแหน่งเข้านะครับรับงานใหม่ๆเดินทางนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน ราศีกันย์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านอาจจะเริ่มต้นเดือนใหม่ ด้วยคำว่าอดทนระมัดระวังรอคอยนะครับแต่ว่าท่านมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นให้เติบโตต่อไปได้นะครับงานที่เด่นในจังหวะแรกๆคือการจ็อบงานฟรีแลนซ์การเปลี่ยนแปลงงานการย้ายงานการรับงานใหม่นะครับงานเสริมและงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าเป็นงาน สังสรรค์การที่ท่านจะมีการแสดงต่างๆศิลปะต่างๆเลี้ยงส่งเลี้ยงต้อนรับเยอะแยะไปหมดนะครับแต่อย่างไรก็ตามในจุดนี้นะครับก็ต้องระวัง ปัญหาสุขภาพด้วยนะครับจะมากจะน้อยอย่างไรก็ป้องกันดูแลไว้ก่อนดีกว่านะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับเรื่องของการเงินนะครับอ่ะระวังก่อนนะครับรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะครับก็ต้องระวังก่อนแต่ว่าทุกปัญหานะครับมีทางออก คนที่เจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินไม่ดีเงินฝืดเคืองนะครับภาระต่างๆมากมายนะครับท่านจะแก้ไขปัญหาได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับในเรื่องของการเงินและทีนี้ก็รับเงินแบบรัวๆนะครับมีงานมีเงินมีความมั่นคงมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นร่ำรวยอย่างมากเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะเป็นดวงของจักรพรรดิทรัพย์สินรายได้ดีมากๆนะครับและประเด็นความรักนะครับท่านอาจจะมีปัญหานะครับปัญหาของการเปลี่ยนแปลงการรอคอยการเรียนรู้ความเข้าใจต่างๆเหล่านี้อาจจะต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเพิ่มเพิ่มโอกาสเพิ่มการเรียนรู้ให้เข้าใจความรักมากขึ้นนะครับแต่ทีนี้ท่านก็จะมีโอกาสสมหวังคนที่รอคอยคนรักรอคอยความรักอยู่โดยเฉพาะคนที่คบหารอคอยคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะครับมีโอกาสจะสมหวังในเดือนตุลาคมนี้นะครับคนรักกลับคืนมามีพรหมลิขิตมีเรื่องของปุพเพสันนิวาสเรื่องของการที่ อาจจะได้รับสิ่งดีๆจากคนรักมีของขวัญของฝากของที่ระลึกอะไรดีๆมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็มั่นคงมั่นใจเข้าใจซึ่งกันและกันร่ำรวยนะครับส่วนแนวทางชีวิตนะครับจะเลือกจะคิดจะทำจะตัดสินใจอะไรนะครับขอให้มีสติไม่ประมาทนะครับในการดำเนินชีวิตแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยดีแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะครับมั่นคงจิตใจประสบการณ์ต่างๆนะครับส่วนการงานขยายงานได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานที่เกี่ยวข้องกับทักษะความรู้ความสามารถประสบการณ์บางด้านบางอย่างรวมทั้งงานที่รับจ็อบงานฟรีแลนซ์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะเด่นนะครับรวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อมาขายไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นนายหน้าที่ดินหรืออะไรต่างๆค้าขายอสังหาริมทรัพย์เด่นด้วยรวมทั้งมีโอกาสได้รับนะครับรับบ้านมีบ้านมีที่ดินบ้านใหม่ใหญ่โตหลังงามนะครับที่ดินผืนงามๆมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับหรือไม่ก็ขาย นะครับแปลงสมบัติต่างๆเหล่านี้เป็นเงินได้ไม่น้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับการเดินทางดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงโอกาสต่างๆเพิ่มขึ้นมีอนาคตสดใสมากสำหรับชาวราศีกันย์ครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีกันย์มาครบทุกเรื่องนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับท่านที่เข้ามาดูมาฟังนะครับก็แยกแยะนะครับเพราะว่ามีทั้งจุดที่ดีจุดที่ดีมากๆจุดของความมั่นคงจุดของความร่ำรวยนะครับอย่ามองว่าจุดดีอย่างเดียวจุดที่เป็นปัญหาก็ต้องไม่มองข้ามด้วยนะครับมีอะไรบ้างมีเรื่องอะไรที่ต้องพิจารณามีอะไรที่ต้องระวังนะครับก็ฝากเป็นแนวทางข้อคิดไว้ทั้งสองด้านนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะครับก็ขอให้ ท่านเลือกเอาสิ่งที่ดีเป็นแนวทางด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่าน จงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ